สิฮู้ว่าเว้าบอกเป็นจั่งใด ยังบ่ได้ทันเตรียมหัวใจ เพื่อเอาไว้ฟังคำบอกลา ลองเป็นอ้ายดู สิฮู้ว่ากลั้นบ่อยู่ดอกน้ำตา เมื่อได้ฮู้โต เมื่อได้ฮู้ว่า เจ้าบ่อยากสิอยู่ข้างๆ ได้ยินอยู่ ได้ยินทุกคำ ที่เจ้าพยายามขอโทษทุกอย่าง แต่หัวใจอ้ายกำลังพัง ฮู้บ่นาง บ่น่าต้องถามว่าเป็นหยังคือเงียบไป แล้วสิให้เว้าอีหยัง เว้าอีหยัง เฮ็ดได้แค่เป็นผู้ฟังที่ดี ฮักเจ้าเพียงใด ยิ่งย้ำความจริงว่าตอนนี้ ข้างในใจเจ้าบ่มีเหลืออ้าย แล้วสิให้เว้าอีหยัง เพื่ออีหยัง เมื่อมันบ่เฮ็ดให้เจ้าเปลี่ยนใจ อ้ายเข้าใจพอ แต่เจ้านั้นบ่เข้าใจอ้าย แฮ่งเว้าอ้ายกะแฮ่งเจ็บหลาย อ้ายเว้าบ่ได้ดอกนางเอ๋ย คำที่อยากเว้า คืออ้ายสิขอให้เจ้าบ่ต้องไป แต่ก็ได้เว้าแค่ในใจ อ้ายเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลย บ่ได้โกรธไผ จั่งใดแล้วอ้ายต้องอยู่ให้คุ้นเคย บ่ต้องคิดมาก บ่ว่าเลย บ่ต้องห่วงอ้ายบ่เป็นหยัง ได้ยินอยู่ ได้ยินทุกคำ ที่เจ้าพยายามขอโทษทุกอย่าง แต่หัวใจอ้ายกำลังพัง ฮู้บ่นาง บ่น่าต้องถามว่าเป็นหยังคือเงียบไป แล้วสิให้เว้าอีหยัง เว้าอีหยัง เฮ็ดได้แค่เป็นผู้ฟังที่ดี ฮักเจ้าเพียงใด ยิ่งย้ำความจริงว่าตอนนี้ ข้างในใจเจ้าบ่มีเหลืออ้าย แล้วสิให้เว้าอีหยัง เว้าอีหยัง เมื่อมันบ่เฮ็ดให้เจ้าเปลี่ยนใจ อ้ายเข้าใจพอ แต่เจ้านั้นบ่เข้าใจอ้าย แฮ่งเว้าอ้ายกะแฮ่งเจ็บหลาย อ้ายเว้าบ่ได้ดอกนางเอ๋ย แล้วสิให้เว้าอีหยัง เว้าอีหยัง เฮ็ดได้แค่เป็นผู้ฟังที่ดี ฮักเจ้าเพียงใด ยิ่งย้ำความจริงว่าตอนนี้ ข้างในใจเจ้าบ่มีเหลืออ้าย แล้วสิให้เว้าอีหยัง เพื่ออีหยัง เมื่อมันบ่เฮ็ดให้เจ้าเปลี่ยนใจ อ้ายเข้าใจบ่ แต่เจ้านั้นบ่เข้าใจอ้าย คันเว้าอ้ายต้องน้ำตาไหล อ้ายเว้าบ่ได้ดอกนางเอ๋ย คันเว้าอ้ายต้องน้ำตาไหล อ้ายเว้าบ่ได้ดอกนางเอ๋ย คือบ่ คือบ่ อ้ายอย่าไห้นะลูกเขต ฮ้องเพลงเศร้าอย่าไห้ มันคืออินเนอร์ มันคืออินเนอร์ในการร้องเพลงซื่อ อินเนอร์มาเต็มแต่ค่ะน้อง เอ้า เพลงเศร้าเฮาก็ต้องเศร้าแหล้วเนาะ คักอยู่ คักอยู่ เพิ่นว่า มันไห้นำข่อยแท้ มันแนวใด อกหักติลูกชาย ไผสิมาอกหักอยู่หั่น ตาคือแดงๆ ตามันก็แดงตั้งแต่แรกแล้วอยู่แล้วครับ แต่มันเป็นเพราะฟิลเตอร์เฉยๆ ครับ แต่ว่าแท้ๆ มันก็แดงแหละ ตาผมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ ฮ่าๆ แก๊ง FC สิฟ้องแฟนอ้ายเด้อค่ะ ก็ฟ้องแน่ ฟ้าวไป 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 ข้อยสิได้ไปหาอันแนวขอโทษแล้ว อย่าไห้ อย่าไห้ ฮักคือเก่านั่นล่ะ โอ้ มันเด้พี่ปิดมา แจ๋ว เอา อัน จัดอีกสัก 300 ผลงานเพลงเนาะครับเนาะ โอ้ หลายโพดเนาะ มันสิหลายโพด มันสิหลายโพด สิไปขอโทษค่ะนะ เอา สู้บ่ได้ก็ยอมตั๋วเนาะ เป็นบ้าบ่เนาะ ฮู้ตัวเจ้าของอยู่ เสือเขตบ่เคยมีอยู่จริง มีครับ แต่มันเซาแล้ว โอ้ แต่ก่อนอย่าว่าแต่เสือ แต่ก่อนพญาเสือพุ้นเด้ <laughs> ปล่อยไว้ก่อน เฮาต้องปล่อยไว้ก่อน
โอ้ สวัสดีป้าอ้อยครับผม ป้าพญาเสือ โอ้ย ข้อยก็เว้าไปซั่นละ ตอนนี้เป็นหยัง
เกือบสิตายคาที่ บ่มีฮอดแฮงหายใจ คาดบ่ถึงเจ้าสิเฮ็ดได้ เหยียบจนตายทั้งเป็น ไปลอยแอบมีคนใหม่ มาสร้างเลือดเย็น อ้ายเป็นแค่ของตาย ถืกเจ้าถีบออกนอกหัวใจ เจ็บคักหลายบ่เป็นตาอยู่ เอาผู้ใดเข้ามาก็บ่ฮู้ ม้างประตูหัวใจอ้าย เจ้าสิฮู้บ่ ว่ามีไผกำลังสิตาย เจ็บคักเกือบสิขาดใจ ย้อนฮักเจ้าหลาย ฮู้บ่
คิดเพลงบ่ออกแล้วบัดนี้ ฝอย ฝอยดีกว่า หนู ฝอย อยากฝอยก็อยากฝอย เฮา ข้าวก็หิว แก้ว ขอบคุณกล่องของขวัญนะครับผม มื้อนี้หน้าหวานเพราะแฟนของเราอีกแค่ 2 ปีเนาะครับ จิ๊บจิ๊บ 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 2 ปี จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ ปีนี้ 2 ปีนะ ได้หยังกิน มีขนมจีนครับผม ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น คิดฮอดอาหารใต้เลยแม่จอย ตอนไปหาดใหญ่ โอ้ย กินแกงไตปลาแซ่บคัก จิ๊บจิ๊บ 2 ปี อ้ายอย่าไห้ โอ้ย จิ๊บจิ๊บ